ขวดพลาสติกแลกข้าว นวัตกรรมเพื่อสังคม สวัสดีค่ะ ปัจจุบันเรากำลังเผชิญกับปัญหาทางสังคมและสิ่งแวดล้อมที่สำคัญ เช่น ขยะพลาสติกที่เพิ่มขึ้นและถูกทิ้งไม่ถูกวิธี มีขยะพลาสติกมากกว่า สอง ล้านตันต่อปี แต่ถูกรีไซเคิลแค่บางส่วน และปัญหาทางสังคมที่พบได้ในปัจจุบัน คือ คนยากไร้ที่มาขอทานบนความสงสารของคน และการให้เงินช่วยเหลือโดยตรง ซึ่งอาจนำไปสู่การใช้ผิดวัตถุประสงค์ แนวคิดในการแก้ไขปัญหาของเรา คือการเปลี่ยนขยะให้เป็นทรัพยากร และช่วยเหลือสังคมไปพร้อมกันกับโครงการพลาสติกแลกข้าว ร่วมกับนวัตกรรมตู้แลกพลาสติก เราจะใช้ตู้แลกพลาสติกที่ให้คนขอทานหรือคนเก็บขยะนำขวดพลาสติกมาแลกเป็นแต้มสะสม ซึ่งแต้มเหล่านี้สามารถนำไปแลกข้าว ซึ่งจะช่วยลดปัญหาการใช้เงินในทางที่ผิด ส่งเสริมการคัดแยกขยะอย่างถูกต้อง เพื่อให้เกิดการรีไซเคิล
แล้วบางท่านนะคะก็อาจจะสงสัยว่าคนขอทานและผู้ยากไร้ที่ไม่มีมือถือเนี่ยเขาจะทำการสะสมแต้มได้ยังไง โดยเรานะคะจะออกแบบ Smart Card ให้ผู้ใช้งานสามารถสะสมแต้มได้โดยไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันค่ะ และขวดที่ใช้ในการแลกนะคะจะเป็นขวดพลาสติกประเภท พี อี ที หรือชนิดที่สามารถรีไซเคิลได้ จากนั้น เอ ไอ จะทำการเซ็นเซอร์ตรวจประเภทขวดและคำนวณจำนวนคะแนนที่สะสม แล้วนำคะแนนไปแลกข้าวหรืออาหารที่ศูนย์แจกจ่ายต่อไปค่ะ โดยรายละเอียดของแคมเปญขวดพลาสติกแลกข้าวนี้นะคะ เมื่อทำการสะสมคะแนนจากขวดพลาสติกแล้ว เมื่อสะสมครบ สามารถนำไปแลกได้ที่จุดแลกอาหารหรือศูนย์บริการชุมชนค่ะ โดยคะแนนนะคะจะถูกแปลงเป็นสิทธิการรับข้าวตามที่แลกเปลี่ยนไว้ จากนั้นจะมีองค์กรหรือหน่วยงานผู้รับผิดชอบทำการรวบรวมเพื่อแปรรูปขวดพลาสติกไปใช้งานต่อไปค่ะ โดยที่โครงการของเรานะคะ สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนโดย ในการเก็บขวดพลาสติกเพื่อแลกข้าวจะตรงกับ เอส ดี จี เอส ข้อที่หนึ่ง ขจัดความยากจนค่ะ เป็นการช่วยให้ผู้ขาดแคลนเข้าถึงอาหารโดยไม่ต้องใช้เงิน และยังเป็นการสร้างโอกาสให้กับผู้ด้อยโอกาสมีช่องทางในการได้รับสิ่งที่จำเป็นด้วยค่ะ รวมถึงทำให้เกิดการพึ่งพาตนเอง เป็นการเพิ่มโอกาสทางอาชีพ และตรงกับข้อที่สองนะคะ การขจัดความหิวโหย เป็นการเพิ่มการเข้าถึงอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ให้แก่กลุ่มคนที่ขาดแคลน ผ่านระบบที่ช่วยให้คนขอทานและคนเก็บขยะมีช่องทางได้รับอาหาร โดยไม่จำเป็นต้องทำการขอทานค่ะ และในการใช้นวัตกรรมแลกขวดพลาสติก จะตรงกับข้อที่ แปด งานที่มีคุณค่าและการเติบโตทางเศรษฐกิจค่ะ จะเป็นการสร้างโอกาสในการทำงาน โดยเปลี่ยนกิจกรรมการเก็บพลาสติกให้เป็นกิจกรรมที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจ ช่วยให้เศรษฐกิจในชุมชนหมุนเวียน ขวดพลาสติกที่เก็บได้สามารถนำไปรีไซเคิลและสร้างรายได้ให้กับโรงงานรีไซเคิลค่ะ และในขั้นการนำขยะไปจัดการโดยการแปรรูปกลับมาใช้ใหม่จะตรงกับข้อที่ สิบเอ็ด เมืองและชุมชนที่ยั่งยืน เป็นการลดปริมาณขยะพลาสติกในเมือง ทำให้เมืองสะอาดขึ้น และช่วยให้การจัดการขยะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ รวมถึงยังเป็นการสนับสนุนแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy ที่ช่วยให้เมืองได้ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และข้อ สิบสาม การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ เป็นการลดปัญหาขยะพลาสติกที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และยังช่วยลดปัญหามลพิษจากขยะพลาสติก ซึ่งช่วยลดการปนเปื้อนของสารเคมีในสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วยค่ะ
และสอดคล้องโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี โดย บี Bioeconomy เพิ่มมูลค่า สร้างคุณค่าให้กับทรัพยากร โดยการเปลี่ยนขวดพลาสติกมารีไซเคิล และอาจทำเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ซี Circular Economy โครงการนี้เกิดเป็นระบบรีไซเคิลครบวงจร การเก็บขวดมาแลกเพื่อนำไปรีไซเคิล ซึ่งขวดพลาสติกจะถูกนำมาใช้ลดการใช้ทรัพยากรใหม่ และ จี Green Economy สร้างความมั่นคงให้กับสิ่งแวดล้อม ลดมลภาวะจากขยะพลาสติก ลดการปนเปื้อน โดยการนำไปแปรรูป ทำให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุด โครงการนี้สามารถเติบโตได้ด้วยความร่วมมือจากทุกคน ดังนั้นแผนในการดำเนินงานของเราในช่วงไม่กี่เดือนแรก จะทำการทดลองวางระบบและทดสอบที่สถานที่จริง จากนั้นผ่านไป สาม เดือน จะทำการขยายพื้นที่ในการจัดโครงการ และปรับปรุงตามผลตอบรับและสร้างเครือข่าย แผนในระยะยาว อาจจะเกิดเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์จากขวดพลาสติกรีไซเคิล และจัดขยายตู้แลกพลาสติกทั่วประเทศไทย เพื่อเพิ่มการเข้าถึง โครงการขวดพลาสติกแลกข้าว เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืน ลดขยะ และช่วยเหลือผู้ยากไร้ ขอบคุณค่ะ